อ้าวเป็นอีหยังคือซักต่อหน้าต่อตาล่ะหึ เป็นหยังเนี่ย หึ เป็นหยังคือมาดิ้นตายต่อหน้าต่อตาแม่นตายหรือแม่นหยังเนี่ย ไหน ลองว่างนี่เบิ่ง เอ้ย เป็นหยัง เอาแล้ว เดทไหมนี่เดทไหมเดสโมเล่ไหมเนี่ย ฉันก็เดินมาดีๆไม่ได้ทำอะไรเธอนะอยู่ๆเธอก็ดิ้นชักดิ้นชักงอแล้วก็ หลับตาพริมเอาคืนซะเด้อ คืนสาคืนสาจะเฝ้าตายเด้ออ่ะ สพเพสตตาอ่ะวางไว้นี่นะ เอ๊ะเป็นอะไรของเธอวะ ฉันก็เดินของฉันมาดีๆเธอก็ชักดิ้นชักงอ แล้วก็ม้อยละแม่งไปละบาดนี้ บ่รู้ว่าสิรอดบ่น้อน้ออือ สัพเพสัตตาเด้อ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กัมมุนาวัตติโลโกแปลว่ารักย่อมเข้าใจในรักอืม เมื่อถึงคราวตายก็ว่ากันไป ถ้าไม่ถึงที่ตายก็ไม่วายชีวาวาสใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน แม้นว่าถึงที่ตายวายชีวันไม้จิ้มฟันแทงเหงือก ก็เสือกตาย เนี่ยก็เหมือนเธอเนี่ยอยู่ๆเธอก็ดิ้นของเธอเอง ฉันไม่เกี่ยวนะสเพสตาอเวลาหนตุอภยาปชาหนตุอนิคาหนตุสุขีอัตนังปริหารันตุ อ่าไปดีสีสุขซะ ไปสู่สุคติซะถ้าตายนะแต่ขอให้เธอรอดนะเอาใจช่วย โอเคนะเธอ